Asia Tour Fermata in Bangkok แน่นอนนะครับวันนี้คืองานแถลงข่าวนะฮะกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น 2 วันหลังจากนี้ ใครมีบัตรแล้วยกมือขึ้นฮะ แน่นอนว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเติมยองแจกันใช่ไหม พร้อมเติมยองแจไหมครับทุกคน พร้อมมากแล้วกล้องพร้อมไหมกล้องพร้อมไหม memory โอเคทุกคนใช่ไหมฮะ
딱 정면에 봐주시고 네, 오른쪽 살짝 오른쪽 봐주시겠습니다. 자, 이번에는 살짝 왼쪽입니다. 다시 정면에 저희 메인 카메라 봐주시겠습니다. 자, 이번엔 사와디카 포즈로 유지해 주시고 사와디카 포즈로 정면부터 보시겠습니다. 네. 오른쪽입니다. 사와디카 포즈 오른쪽. 네, 사와디카 포즈 왼쪽입니다. 네, 다시 정면입니다.
คุณยองแจอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ลำดับคุณเจมส์โจครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
자, 찍겠습니다.
จะมีการมอบช่อดอกไม้นะครับ เป็นการต้อนรับ เข้าสู่งานแถลงข่าวของเรานะครับ และคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นและถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
네, 다시 사진 찍겠습니다. 앞에 메인 카메라 부탁드립니다. กล้องเมนนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ กับผู้สนับสนุนสถานที่ของเรานะครับ ขอเรียนเชิญคุณพลินีคงชาญสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่าย retail One Bangkok และ media partner ของเราครับ ขอเรียนเชิญดรอารยา ปานุราช กรรมการผู้จัดการบริษัท Bangkok Media Network ครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับทุกท่านครับ
찍겠습니다. 같이. 정면에 메인 카메라 부탁드립니다. กล้องเมนนะคะ
เชิญดังได้เลยฮะ
네, 앉아주시고.
โอ้โห แฟนๆคิดถึงคุณมากๆเลย เดี๋ยวให้คุณทักทายแฟนๆก่อนดีกว่าครับ
너무 팬분들이 보고 싶어 하셨는데 인사 소개 부탁드리겠습니다.
네, สวัสดีค่ะ 영재카. 안녕하세요. 갓세븐 영재입니다.
สวัสดีครับยองแจจาก GOT7 ค่ะ
ครับ หล่อมากๆเลยใช่ไหมฮะทุกคนครับ ทำโรซีฮะไม่เจอกันเลย ต้องบอกว่าแฟนๆคิดถึงคุณมากๆอากาเซ่ไทยทุกคนคิดถึงคุณ ประมาณ 5 เดือนกว่าๆเนาะที่ไม่ได้เจอใช่ไหมฮะทุกคน คิดถึงแฟนๆขนาดไหนฮะคุณยองแจ
태국 팬 분들 보고 싶으셨죠?
아, 너무 보고 싶었고 또 이 현장에 이렇게 많이 와주실지 몰라가지고 사실 조금 당황스러운데 너무너무 <laughs> 감사합니다.
คิดถึงมากๆเลยแล้วบอกตรงๆนะคะไม่ได้คิดว่าแฟนๆจะมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ในงาน Press Con ที่นี่วันนี้ ตอนนี้ก็เลยตกใจนิดหน่อยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
ไม่ใช่มาเยอะอย่างเดียวเสียงดังด้วยฮะอีกทีหนึ่งแล้ว พฤษภาคมที่ผ่านมากับงานใหญ่ของอากา GOT7 นะครับที่ราชมังใครไปบ้างใครไปบ้าง แฟนๆไปกันหมดเลย ตอนนั้นยังไม่ได้พูดคุยกับคุณเลยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตใหญ่ของ GOT7 ฮะกับปรากฏการณ์ของประวัติศาสตร์เลยฮะคุณยองแจ
맞아요. 그때 진짜 재밌었고 그때 너무 많은 분들이 와주셨는데 진짜 너무 감동이었고 저희가 사실 그러니까 못다한 숙제였는데 그거를 뭔가 같이 해낸 기분이라 더 뜻깊은 날이었죠, 아마 그때.
คือรู้สึกว่าเป็นวันที่แบบมีความหมายมากๆแล้วพิเศษมากๆแล้วคือมากันเยอะมากเลยครับสนุกมากเลยแล้วคือแบบเต็มไปด้วยความประทับใจรู้สึกแบบดีใจมากๆที่พวกเราทำการบ้านของพวกเราเสร็จการบ้านที่ยังไม่ได้เสร็จใช่ไหมครับพวกเราด้วยกันพร้อมๆกันทุกๆคนช่วยกันทำให้การบ้านของพวกเราเสร็จด้วย
ครับก็เป็น 5 ปีที่แฟนๆทุกคนรอคอย หลังจากคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็คุณยองแจทราบใช่ไหมฮะว่า member ของคุณแต่ละคนก็สับเปลี่ยนหมุนเวียน มาเมืองไทยกันรัวๆกับคอนเดี่ยว ทราบไหมฮะ ได้คุยกับเพื่อนๆไหมฮะ
알고 있는데
ผมทราบครับทราบอยู่
여러분들 괜찮죠?
ทุกคนโอเคใช่ไหมครับ
<laughs> 아니 뭔가 너무 이렇게 같이 와도 좋은데 지금은 막 다 같이 할 수가 없어가지고 그것도 조금 미안하기도 하고 저희가 최대한 빨리 모여서 저희 7명이 도 같이 또 최대한 빠른 시일 내에 빨리 오도록 하겠습니다. 네.
คุณยองเจบอกว่าถ้ามาพร้อมๆกันน่าจะดีนะคะก็เลยรู้สึกขอโทษที่พวกเรามาไม่ได้พร้อมกันนะคะหวังว่าพวกเราจะมีโอกาสรวมกันทั้ง7คนแล้วก็มาหาทุกคนพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับถึงจะมาเดี่ยวแต่ปรบมือปรบมือได้ครับปรบมือได้
ใช่ใช่
หลายหลายคนมาเดี่ยวสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาจนวันนี้ถึงคิวของคุณแล้วนะฮะตั้งแต่เดือน 9 ที่ผ่านมา ตั้งแต่โซลฮ่องกงไทเป จนวันนี้มาถึงเมืองไทยมาเจอแฟนๆชาวไทยแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะคุณยองแจครับ
일단 기분이 너무너무 좋고 이렇게 왔는데 여기만 해도 이렇게 많은 분들이 찾아와 주셨는데 공연장에서는 얼마나 더 많을지 더 기대가 되고 가서 여러분들 진짜 후회 없이 신나게 놀아야 돼요. 알겠죠?
คือวันนี้งาน press con ทุกคนก็มากันเยอะขนาดนี้ ผมเลยรอคอยที่จะเจอทุกคนในธันเดอร์โดมเพราะว่าจะมาให้กำลังใจเยอะกันแค่ไหน แล้วก็เสียงกรี๊ดดังแค่ไหนใช่ไหมครับ อยากให้ทุกคนมาสนุกกันเต็มที่จะได้ไม่รู้สึกเสียดายภายหลังนะครับ
ครับ
네, 여러분들 그냥 수영복 입고 오셔도 될 것 같습니다.
ทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำมาเลยก็ได้นะคะ
네, 그만큼 편하게 놀아야 됩니다, 저희.
ทำไมครับทำไม
ก็คือมันกันเต็มที่สนุกกันเต็มที่เลย
ครับมากันให้สนุกสนานเต็มที่เลย แล้วก็ทั้งสองรอบของเราต้องบอกว่าโอ้โหกระแสตอบรับ Asia Tour ของคุณที่เมืองไทยดีมากๆแฟนๆตอบรับดีมากๆมีบัตรกันแล้วยกมืออีกทีหนึ่งให้เขาดูหน่อยเร็ว รู้สึกไงบ้างที่กระแสตอบรับดีขนาดนี้ฮะคุณยองแจ
기분이 너무 좋고 이따가 리허설 하러 가는데 빨리 리허설 하고 현장이 어떤지 좀 보고 최대한 여러분들한테 보여줄 수 있는 게 뭐가 더 있나 많이 생각해보고 싶어서 빨리 오히려 리허설을 가고 싶네요. 네.
วันนี้ครับก็คือจะมีไปซ้อม ตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะไปซ้อมมากๆเลย เพื่อที่จะไปดูว่าไปเช็ค venue ด้วย แล้วไปดูว่าจะมีอะไรที่เราจะมอบให้แฟนๆไทยได้มากอีกไหม อยากจะรีบไปซ้อม แล้วก็เตรียมอะไรพิเศษพิเศษให้ทุกคนอีกครับ
เชื่อว่าคุณจัดเต็มให้กับแฟนๆชาวไทยอย่างแน่นอน
저는 한참 모자라고요. 여러분들이 주는 사랑에 비해서 제가 너무 모자라서 준비는 했지만 그래도 여러분들이 좋아는 해주셨으면 좋겠네요. 네.
ก็คือแม้ว่าผมพยายามจะตอบแทน ผมพยายามจะมอบอะไรมากๆ แต่คือจะบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับความรัก อันยิ่งใหญ่ของอากาเซ่ชาวไทย สิ่งที่ผมมอบให้สิ่งที่ผมตอบแทนอะมันเล็กมากๆเลย ถ้าเปรียบเทียบกับความรักนะครับ แต่ก็คือยังไงก็หวังว่าทุกคนชอบนะครับ
เขาตั้งใจเตรียมให้ทุกคนครับปรบมือให้หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
เพลงเหรอคะ
ครับ
นี่
도망치는 건 부끄럽긴 해도 도움이 된다면 괜찮지 않을까. 맞서 싸워야만 용감한 게 아냐. 우리는 어리고 내일이 있잖아.
ปรบมือสิครับทุกคนครับโอ้โห
아우, 이게 무슨 뜻이에요?
아가새 이게 뭐야? 아, 진짜 싫어 이런 뜻이거든요.
오!
반대로 얘기하니까.
근데 아가새 괜찮아 나 좋아 이거는요?
แล้วถ้าพูดแบบย้อนกับอันนี้คือถ้าพูดตรงๆ พูดยังไงครับ
อ๋อถ้าไม่ใช่แบบนี้คืออากาเซ่ผมชอบคุณมากๆ
아가새 첩쿠 망망.
รักอากาเซ่มากๆ
오락 아가새 막막. 아, 아가새 락락 줍줍.
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
ครับ
โอ้โห เห็นไหมอัปเดตภาษาไทยไปแล้ว มาเมืองไทยทั้งทีตอนนี้ถ้าใครมาเมืองไทยส่วนมากจะมีอาการอย่างหนึ่งในช่องปากฮะเขาเรียกว่าอาการร้อนใน
어떤 거예요?
구내염 포즈라고.
고래?
구내염.
구내.
구내염 포즈. 자, 보여
ใช่
와,
드릴 거예 요.
오케 이, 오케이.
ใช่ฮะตอนนี้วัยรุ่นไทยเขาจะ
ร้อนในอะนะ
ชอบทำท่าร้อนในกัน
이게 약간 구내염 났을 때 하는 포즈라 그래가지고 요즘 이걸 많이 하신대 요.
오 케이.
ครับขอดูร้อนในของคุณยองแจหน่อยได้ไหมฮะ
만약 에 구내염 났을 때 어떻게?
Okay, let's try. 구내염 났어요?
ประมาณนี้
ได้ไหมร้อนในยังได้ ไหมได้ไหมได้ร้อนในครับร้อนใน
Like this. 오케이. 근데 나 구내염이 나본 적이 없는데?
ไม่เคยมีร้อนในมาก่อน
오케이.
แต่ถ้ามาเมืองไทยช่วงนี้ต้องร้อนในฮะกำลังเป็นโรคฮิตเลย
오케이, 오 케 이.
이렇게 해야 돼 요.
보여주세요.
โชว์หน่อยครับ
할게요.
ฮะ
โชว์หน่อย
หมายถึงว่า
โชว์ร้อนใน
ให้ใครโชว์
แบบที่ ฮิตที่ประเทศไทยให้ผมดูหน่อย
ให้ใครโชว์
Follow you. I follow you.
Follow you.
เป็นปัญหาแล้ว
아, 입술 가만히 좀.
แบบนี้ฮะแบบนี้แบบคุณเจยอง
아,
แบบนี้แบบนี้
Is this famous?
แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอครับ
ใช่ฮะใช่ใช่
Is it famous?
แบบนี้เหรอครับ
ใช่โอ้นี่ร้อนในหนักเลยนะฮะป่องเลย
세게 났네.
다들 약 발라.
ทายาดีกว่าไหมคะ
ขออีกหนึ่งข้อฮะขออีกหนึ่งเรื่อง
오케이.
다른 포즈.
ครับ เพราะตอนนี้ที่วัดดอนใหญ่จังหวัดปทุมธานีเขามีพญานาคน้อยที่น่ารักมาก
용처럼 어린이 용처럼 되게 귀여운 용 신상이 있어 요.
오, 오 케이.
ครับ
ครับ
ให้ดูรูปได้ไหมครับพญานาคน้อย
사진 보 여드릴 게요.
เนี่ยนี่ขึ้นแล้วข้างหลังนี่ฮะนี่คือพญานาคน้อยครับ
포즈였거든요.
เป็น
얘 이름이 뭐예요?
ชื่ออะไรนะคะ
พญานาคน้อยฮะ
พญานาคน้อย พญานาคน้อย 오케이.
ใช่ครับ เป็นพญานาคน้อยที่หล่อมากฮะปรบมือให้หน่อยแล้วปรบมือให้หน่อย
ขอบคุณครับ
พญานาคน้อยยังอยู่เหรอฮะ
아, 이제 다시 돌아왔어요.
อ๋อกลับไปแล้วครับกลับไปแล้วครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วฮะคุณยองแจฮะกับคอนเสิร์ตที่มันจะเกิดขึ้น อีก 2 วันข้างหน้าของเราฮะมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆทุกคนบ้างครับ เชิญได้เลยครับ
아, 네. 내일 이제 내일 공연하고 그 다음 날까지 이제 이틀을 공연하는데 여러분들 와서 진짜 신나게 즐겼으면 좋겠고 저한테 이렇게 좋은 시간 주신 만큼 그거 후회하지 않도록 해드릴 테니까 뭐 가족이든 친구든 뭐 부모님, 뭐 조부모님, 뭐 최대한 데려올 수 있는 분들 다 데려와 주셔서 가서 와서 신나게 즐기다가만 가셨으면 좋겠어요. 제가 후회하지 않는 시간 꼭 추억도 만들어 드릴게요. 네.
พรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นคอนเสิร์ต 2 วันแล้วนะครับอยากให้ทุกคนมาสนุกกันเต็มที่พร้อมๆกับผมนะคะเพราะว่าเวลาของทุกๆคนมีค่าทุกคนเลือกที่จะมาอยู่กับผมแล้วผมจะทำให้เวลาของทุกคนเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขและความสนุกนะครับแล้วก็ไม่เสียดายภายหลังเลยนะครับมากับเพื่อนก็ได้มากับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มากับครอบครัวก็ได้มากับปู่ย่าตายายก็ได้มากับน้องก็ได้พาทุกคนมาด้วยกันมากันหลายๆคนก็ได้สนุกกันเต็มที่ไม่เสียดายภายหลังนะคะ
เขาพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆ 아, 제가 부모님, 조부모님 다 얘기하니까 진짜로 영재 씨가 그렇게 얘기했냐고.
จริงๆอ่ะ
네, 진짜.
จริง
근데 조부모님이랑 스탠딩 오면 안 돼요.
ๆ แต่ว่ามา standing กับปู่ย่าตายายไม่ได้นะคะ
그거는 힘들 수 있으니까요.
อันนั้นน่าจะเหนื่อยเมื่อยขานะคะ
네.
โอเคฮะ วันนี้ต้องบอกว่า Press Conference ของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆ วันนี้อากาเซ่มาเยอะมากสื่อมวลชนก็มาเยอะ
아, 네. 오늘 이렇게 시간 내주셔서 사실 공연도 아닌데 이렇게 많은 분들이 찾아와 주실 줄 저는 전혀 몰랐고요. <laughs> 여러분들 와주신 만큼 제가 오늘 가서 또 열심히 준비해서 내일 좋은 컨디션으로 여러분들이랑 공연 신나게 즐겨보도록 하겠습니다. 알겠죠? 여러분들 내일 건강히만 오세요. 알겠죠? 밥 잘 챙겨 먹고요.
วันนี้ไม่ใช่คอนเสิร์ตนะครับแต่ทุกคนก็มากันเยอะมากมายขนาดนี้แล้วไม่ได้คิดว่าจะมาให้กำลังใจเยอะกันขนาดนี้ขอบคุณทุกๆคนที่มาเจอผมในวันนี้นะครับวันนี้พอจบจากที่นี่ผมก็จะตั้งใจซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็เตรียมคอนเสิร์ตสำหรับพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนะครับทุกคนมาด้วย condition ที่ดีอย่าลืมทานข้าวนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมมาคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงแค่นั้นก็พอครับ
นี่ความเป็นห่วงของเขาฮะ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่มาร่วมงานกับเรา แล้วเดี๋ยวเราจะส่งคุณยองแจได้ไปซ้อมคอนเสิร์ตกันนะครับ และทุกคนครับ ส่งเสียงดัง ๆ ให้กับคุณยองแจ
오늘 너무 감사드립니다.
오실 거죠?
มา
คุณมาใช่ไหมคะ มาใช่ไหมคะ
สงสัยต้องไปนะฮะ
가야 될 것 같아요
안 오기만 해요.
ถ้าไม่มานะ
<laughs> 감사합니다.
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ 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 감사합니다.
ขอบคุณนะคะ
ทุกคน
감사합니다. 가세요 영재였습니다. 감사합니다.